พาส่องเครื่องหัวที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เดือนธันวาหกแปดกัน ช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ เครื่องหัวก็จะมีธีมคริสต์มาสด้วย สะดุดตาอันแรกก็คือที่คาดผมจูดี้ผูกโบลายสก๊อตแบบนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์ มาคู่กับที่คาดผมนิกแล้วก็แบบใส่หมวกลายสก๊อตแบบนี้อ่ะน่ารักมาก ส่วนอันนี้จะเป็นหมวกจูดี้กับนิกนะ สองร้อยยี่สิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์ เอามาใส่คู่กันแบบนี้ก็คือโคตรจะน่ารัก มาดูแก๊ง Duffy and Friends นะคะอันนี้ก็คือแบบรุ่นเดิมๆก็ยังมีอยู่นะ ที่คาดผมลินาเบลนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์ เป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ ใส่แล้วก็คือน่ารัก ส่วนคอใหม่นะคะเขาก็จะมีใส่หมวกกันหนาวแบบนี้ทุกคนน่ารักมาก จะไม่ได้ธีมคริสต์มาสจ๋าขนาดนั้นนะ มาดูหูสเตลล่าลูนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเดิม ส่วนคอใหม่เขาก็จะมีโบสีส้มโอรสแบบนี้ทุกคนโคตรจะละมุน ลองใส่แล้วคือมันน่ารักมากอะทุกคน โอ้โห อันนี้หูน้องชิลลี่เมย์นะคะ มาแบบธีมคริสต์มาสสุดๆ เป็นโบแดงนะคะ แล้วก็มีกระดิ่งติดด้านหน้าด้วย แล้วข้างหลังก็คือมีขนปุกปุยสีขาวแบบนี้คือเข้ากับคริสต์มาสมาก อันนี้ก็คือเข้าธีมสุดๆนะคะ ใส่หมวกซานตาคลอสมาเลย อุ้ยทุกคน อันนี้ใส่แล้วก็คือแบบมันมันได้เลยอะมันเข้ากับเทศกาลสุดๆ เป็นแบบใส่ชุดครบรอบ ยี่สิบ ปีก็มีนะคะ อันนี้เป็นโอลาฟ สองร้อยเก้าฮ่องกงดอลลาร์ โซนมิกกี้เมาส์ก็มีปกตินะคะหมีพูก็มาน่ารักอ่ะซูโทเปีย สอง ก็มีนะคะ เป็นโซนที่แบบจัดตกแต่ง ดี ไอ วาย เองได้เลย ส่วนเจแปนก็เลือกมา สอง อันนะคะ จะเป็นจูดี้แล้วก็เป็นน้องสเตลล่าลูวันนี้ทุกคน เข้ากับสีชุดที่ใส่มาวันนี้พอดีเลย น่ารัก